สวัสดีครับ วันนี้มาพูดถึงวิธีสังเกตอาการเบื้องต้นกรณีที่ต่อมไทรอยด์ทำงานผิดปกติครับ ต่อมไทรอยด์นั้นมีหน้าที่สร้างฮอร์โมนไทรอยด์ซึ่งสำคัญต่อการทำงานของอวัยวะต่างๆ เช่นหัวใจ รวมไปถึงควบคุมระบบเผาผลาญที่สร้างพลังงานให้กับร่างกาย แล้วก็ควบคุมการเจริญเติบโตครับ ต่อมไทรอยด์จะอยู่บริเวณคอด้านหน้าแถวใต้ลูกกระเดือกนะครับ ต่อมไทรอยด์ผิดปกติอาจทำให้เกิดการสร้างฮอร์โมนไทรอยด์ที่มากเกินไป ที่เรียกกันว่าไทรอยด์เป็นพิษไฮเปอร์ไทรอยด์หรือในทางตรงข้ามอาจสร้างฮอร์โมนไทรอยด์น้อยเกินไปทำให้เกิดภาวะการขาดฮอร์โมน หรือที่เรียกว่าไฮโปไทรอยด์ครับ จะมากหรือน้อยส่งผลต่อการทำงานของอวัยวะและระบบต่างๆนะครับ วิธีการสังเกตอาการเบื้องต้น ถ้าเรามีต่อมไทรอยด์ทำงานผิดปกติ จะมีอาการเหนื่อยง่ายเหนื่อยหอบ จากกิจวัตรประจำวันที่เคยทำได้ ก็จะเกิดมีอาการเหนื่อย อย่างเช่นการเดินขึ้นบันไดนะครับ จะมีอัตราการเต้นของหัวใจที่สูง อาจสูงถึง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาทีทำให้มีอาการที่เรียกว่ามือสั่นใจสั่นนะครับ อาจจะมีอาการหิวบ่อย หรือในทางตรงข้ามเกิดการเบื่ออาหาร เกิดความผิดปกติเกี่ยวกับการนอนนะครับทำให้มีอาการอ่อนเพลียสำหรับผู้หญิงอาจมีความผิดปกติเกี่ยวกับระบบประจำเดือนได้นะครับ เราอาจจะคำว่าไทรอยด์นั้นโตหรือไม่โตที่คอก็ได้นะครับ แต่ถ้ามีอาการดังกล่าวข้างต้นเนี่ยให้ไปพบพบหมอนะครับ เพื่อที่จะเจาะเลือดตรวจ เพราะว่าการวินิจฉัยว่าไทรอยด์ผิดปกติไหมจำเป็นที่จะต้องมีการเจาะเลือดตรวจนะครับ ไทรอยด์ผิดปกติอาจจะเกิดจากพันธุกรรม หรือเกิดจากการใช้ชีวิต โดยเฉพาะคนที่ทำงานหนักเกิดความเครียดสะสม รวมไปถึงพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับ และอาจจะเกิดจากบุคคลที่มีการดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำและพักผ่อนน้อยนะครับ หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับโรคการรักษาการใช้ยาทักมานะครับ เดี๋ยวถามเมียให้ สวัสดีครับ